ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในสรุปทองรายวันกับ ARR Gold Trading พบกับผมชวนัย อคพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจาก ARR
ราคาทองคำสามารถสร้าง New High ได้ก็จริงนะครับ แต่ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ อาจจะมีการย่อกลับลงมาที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อีกครั้งก็ได้ครับ ราคาทองคำสามารถทำ New High นะครับ เหนือบริเวณเนี่ย หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด ขึ้นไปได้นะ แต่ก็ขึ้นไปนิดเดียวนะครับ ไปสุดแค่ประมาณเนี่ย หนึ่งเจ็ดสองแปด หนึ่งเจ็ดสองเก้า ก็เหรียญเดียวเท่านั้นเอง แต่ก็ถ้าเอาตามตำรามันก็อ่ะครบ pattern แล้วครับ ของแนวโน้มขาขึ้นนั่นก็คือมีการยก low สูงขึ้นแล้วก็ทำ new high สูงขึ้นนั่นเองครับ แต่มันก็ดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ พอหลังจากที่ทำ new high ได้เนี่ยก็ถูกแรงขายกดลงมา โอ้โห เรียกว่าอีกนิดเดียวก็กลับมาเท่าจุดเริ่มต้นแล้วนะครับ ดังนั้นในภาพใหญ่ผมยังมองว่าเป็นการพักฐานในลักษณะ sideway มากกว่านะ แต่อาจจะเป็นแบบในรูปแบบของการคล้ายๆถั่วปากอ้าครับเนี่ยคือมันไอ้นี่จะเฉียงขึ้นข้างบนส่วนไอ้นี่ก็อาจจะอยู่กับที่นะครับ ตรงมาข้างล่าง ก็ระมัดระวังครับ เพราะถ้าหลุดเส้นแนวโน้มเส้นนี้ลงมา มันอาจจะโผล่กลับมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย อย่างน้อยๆเลยนะครับ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ส่วนประเด็นข่าวมีอะไร เอาที่มัน drive ขึ้นมาก่อนนั่นก็คือการขึ้นดอกเบี้ยของทาง อี ซี บี นะครับ หรือธนาคารกลางยุโรปนะครับ นั่นก็เลยทำให้ค่าเงินยูโรเนี่ยพลิกกลับมาเป็นบวกได้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าค่าเงินดอลลาร์จะต้องอ่อนค่าลงนะครับ ซึ่งเมื่อดอลลาร์อ่อนค่าลงเนี่ยมันผันผวนกับทองคำอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ทองเนี่ยขยับขึ้นมาแรงๆอย่างนี้ได้นะครับ แต่อย่าลืมว่าเดี๋ยววันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี้ยจะมีการประชุมของทางธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับ ซึ่งก็คือวันพุธหน้านี้ก็แน่นอนแหละว่าเขาจะต้องขึ้นดอกเบี้ยอีกรอบนึงนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยดอลลาร์ก็น่าจะกลับมาแข็งขึ้นอีกครั้ง เดี๋ยวผมดูดอลลาร์แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ เนี่ยดอลลาร์มัน drop ลงมาหลังจากที่ อี ซี บี เขาขึ้นดอกไปนะครับ ซึ่งน่าจะย่อลงมาจนถึงวันพุธหน้านี้แหละวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ เพราะทางเฟดขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่ดอลลาร์ก็น่าจะกลับมาแข็งอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยทองคำก็คงจะหักหัวลงแล้วครับ ดังนั้นก็คงขึ้นได้ไม่นานนะครับ เรียกว่าอย่าเพิ่งตามดีกว่า ถ้าคิดจะซื้อก็เล่นสั้นอย่างเดียวนะครับ ส่วนราคาทองคำแท่งในประเทศ เช้านี้ทองคำเก้าหกห้าบ้านเราแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ เรียกว่าบวกขึ้นมานิดนึงดีกว่า อ่า หลังจากที่ทองคำโลกมันขยับขึ้น แล้วก็ค่าเงินบาทเนี่ย เดี๋ยวไปดูระยะสั้นนิดนึง อ่า แล้วก็ยังนิ่งๆอยู่ ก็เดี๋ยวถ้าดอลลาร์แข็งขึ้นมาในสัปดาห์หน้าบาทเราก็น่าจะอ่อนพุ่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะช่วยดันให้ราคาทองคำบ้านเราไม่ลงเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นกลยุทธ์ก็ยังเหมือนเดิมครับ ซื้อขายซื้อขายเหมือนที่ผมทำนะครับ ก็เดี๋ยวอ่ะถึงจังหวะขายเมื่อไหร่ก็มาบอกกันแล้วกันนะครับโอเคครับ วันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ แล้วมาพบกันใหม่กับ ARR สวัสดีครับ